พี่น้องเอ๋ย คันเจ้าได้ขี่ช้าง กั้งห่มเป็นพญา อย่าสิลืมสาวน้ำยืนคนทุกข์ผู้ย่างนำฮอยช้าง อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้สาวน้ำยืนสิพาพี่น้องมาอัปเดตกะหล่ำปลีที่สวนพ่ออนันต์บ้านนาเยียค่ะ แต่ว่ามื้อนี้คุณพ่ออนันต์บ่อยู่นะคะ เดี๋ยวตามไปคุยกับคุณแม่ ตามมาเบิงมาออนซอนกะหล่ำปลีงามๆนำกันค่ะ สวัสดีค่ะแม่คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ ตอนนี้สาวน้ำยืนอยู่ที่แปลงปลูกกะหล่ำปลีของคุณพ่ออนันต์บ้านนาเยีย แต่ว่าอยู่กับคุณแม่ชื่อ
ชลนาถจ้ะ
คุณแม่ชลนาถเนาะ
จ้ะ
จ้ะบ้านนาเยียตำบลนาเยีย
จ้ะ อำเภอนาเยีย
จ้ะจังหวัดอุบลราชธานี
อุบลราชธานีจ้ะ
มาอัปเดตพี่น้อง คือก่อนหน้านี้สาวน้ำยืนคุยกับคุณพ่ออนันต์
<laughs> จ้า
เรื่องของการปลูกกะหล่ำปลี
จ้า จ้า
เกือบมาบ่ทันพี่น้อง
<laughs> เก็บขายเบิดก่อน <laughs>
<laughs> แม่ตัดขายไปครึ่งหนึ่งแล้ว
จ้า
เกินครึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า
เกินครึ่ง เป็นจั่งใดคะแม่ ปีนี้ราคากะหล่ำปลี
ก็ก็ไคกว่าซุปีอยู่ลูก อั่นเพราะว่า
อ๋อ
ทุกปีนี่ อั่น แค่ออกจากสวนนี่ก็สิแค่สิบบาทหรือห้าบาทนะ แต่ว่าปีนี้ออกจากสวนนี่ยี่สิบบาท
กิโลกรัมบ่คะหรือว่าหัว
จ้ากิ กิโลกรัมจ้ะ
กิโลกรัมละ
จะ ยี่สิบบาทจ้ะ
ปีนี้บ่คะ
จ้า
อู้ราคาดี
ก็ถือว่า ก็ถือว่า อั่น อั่น ดีอยู่ ราคาดีอยู่
ค่ะค่ะ หัวใหญ่เด้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าสาวน้ำยืนบอกว่าเดี๋ยวถ้าเขาเป็นหัวใหญ่ๆสิพาพี่น้องมาเบิ่งคักๆเดี๋ยวจะให้มือกล้องมาจับนะคะว่าใหญ่ส่ำใด
จ้ะ <laughs>
หัวหนึ่งหัวหนึ่งนี่แม่คะ
จ้ะ
ประมาณจักกิโล
สองโลจ้ะ นี่หัวส่ำนี่สองโลจ้ะ
สองกิโล ป๊าดเนาะ <laughs> สองกิโล
แต่ว่าอั่นหัวน้อยก็บ่ อันนั้น ส่ำนั้นก็ได้แล้วเดะลูกโลนะ ส่ำน้อยน้อยน่ะมันแน่น
ค่ะ หัวน้อยแม่นบ่หัว
มันแน่น
หัวน้อยก็กิโลกว่าแม่นบ่
ได้แล้วค่ะส่ำนี้ก็ได้จ้า จ้า
อ๋อ นี่นี่สองแน่นอนสองกว่า
โลขีดหนึ่ง สองกว่ากว่าอีกลูก
โอ้สองกิโลกว่า
จ้า ประมาณโล
ราคาดี
สองขีดสามขีดก็มี
หัวหนึ่งก็ได้สี่สิบห้าสิบบาทแล้วพี่น้อง
จ้า จ้า
<laughs> โอ้ยดีใจนำค่ะแม่คะไอ้ที่หม่องนี้ที่ปลูกกะหล่ำปลีมื้อนั้นหนูคุยกับพ่อว่าที่จักงานนะคะ
จ้า สามงานจ้ะ
ประมาณสามงานเนาะอ๋อจ้ะปลูกได้จักต้น
จ้า
เพิ่นว่าจักต้นหือ
อั่นอั่นนี่ นี่ก็สิประมาณ อั่น สอง สามพันอยู่ดอกลูก
สามพันอยู่เนาะค่ะเนาะ
จ้าจ้า
สามพันแล้วก็หัวหนึ่งนี่สองกิโลกว่าพี่น้องก็จะมีกิโลหนึ่งก็มีแม่นบ่คะ
<laughs> จ้า จ้ามีมี
คะกันไป
จ้า
แต่ว่าก็ลองคูณเบิ่งพี่น้อง
จ้า
กิโลละยี่สิบบาท ปีนี้ทำเงินดีคักเนาะแม่เนาะ <laughs> แม่นบ่ซุอย่างแม่นบ่คะ
<laughs> จ้า จ้า ไคแหน่กว่าซุปีอยู่ลูก จ้าจ้า ไคแหน่กว่าซุปีอยู่
อ๋อ โดยเฉพาะกะหล่ำงามแฮงงามแฮงแม่ขายไสคะ
จ้า ขาย อั่น อั่น ตลาดนาเยียนี่จ้ะ แต่ว่า อั่นส่วนมาก
ค่ะ
อั่น เขาเจ้าก็มาสั่งอยู่สวนนะ
โอ้ มาสั่งอยู่สวน
จ้ะแถว แถว อั่น ขี้เหล็กนาดู่นี่เขาเจ้าผ่านทางมาเขาเจ้าก็สิลงเอาผู้ละสองถุงสามถุงนะ
อ๋อทุ
บัดนี้พวก พวกแม่ค้าที่เพิ่นขายลูกชิ้นขายหยังอยู่ในบ้านนาดีนาหยังเพิ่นก็สิมาเอาประจำ
อ๋อ คือมี มีผู้มารับฮอดสวนเลย
จ้าจ้า ลางคนก็สิว่าขายบ่น้อกะหล่ำนี่ขายบ่
<chuckles> ขายตั่วเนาะปลูกแล้วแม่นบ่แม่
อั่น ขายจ้าขาย ย้านบ่ขายเขาเจ้าก็ว่านะ ขี่รถผ่านทางนี่ล่ะ
อ๋อเขาเจ้าก็แวะซื้อ
เพราะเพราะว่าแม่ก็บ่ได้เอาวางขายหั้นนะ
ค่ะแม่
จ้า
ตัดสด ๆ
จ้า ตัดสดสดต้องการหัวใดก็บอกมาตัดให้ทันทีจ้า
โอ้เลือกได้อีก <laughs> อุ๊ยคือดีแท้
<laughs> เพราะว่าเอาไปชั่งตามน้ำหนักมันอยู่แล้ว อยากได้หัวน้อยหัวใหญ่บอกมาตัดให้
เลือกเอาโลดแม่นบ่อ๋
จ้าตัดเอาเลย
อย่างชมก่อนก็ได้
จ้า
งามแรงพี่น้องคะ งามแรง ย้อนอีกจักนิดหนึ่งเนาะ เผื่อพี่น้องที่ อ่า มาเบิ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกจั่งซี้
จ้า
บ่ได้ฟังตอนที่สาวน้ำยืนคุยกับพ่ออนันต์
ก็พอจ้ะ
ค่ะ แม่เว้าถึงวิธีการปลูกกะหล่ำปลีให้ ให้หนูฟังอีกแหน่ค่ะ ที่แรกแม่เตรียมดินจั่งใดนะคะ
โอ้ โอ้เตรียมดินก็ต้องไถกลบ ก็ใส่ฝุ่นเข้าไปลูก
ค่ะ
ก็
ฝุ่นหยังคะแม่
เอาฟางกก
ฝุ่นหยังคะ
ฝุ่นขี้ไก่ค่ะ นี่ใส่ฝุ่นขี้ไก่
อ๋อ หมวกหลุด <laughs> ใส่ขี้ไก่
<laughs> ใส่ขี้ไก่จ้ะ
คลุกตอนที่เราเตรียมแปลง
คลุก จ้า
อ๋อจ้ะ
บัดนี้ อั่น เราก็เอาฟางกลบ บัดเราก็นำ อั่น เบี้ยกล้าที่เรา อั่น ไว้มาเหน็บเลย
อ๋อ มาเจาะ มาเจาะไว้
จ้าจ้า เจาะฟางลงอั่น
แทรกลงไป
ไปเลย เหน็บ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 เป็นระยะไปเลย
อ๋อ ค่ะ ห่างกันประมาณ
หกสิบเซนนี่ล่ะลูก
ประมาณห้าสิบหกสิบเนาะ
จ้าจ้า
ค่ะ แม่ก็จะปลูกคู่ คู่ไปจั่งซี้เลย
จ้าจ้า
บ่ได้สลับ
บ่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าซุปีนั้น ทุกปีนั้นแม่สิปลูกเป็นสามต้น แต่ว่า
อืม
แม่อยากได้มันหัวใหญ่แม่ก็เลยปลูกสอง
อ๋อ แปลงหนึ่งปกติปลูกสามต้น
จ้า
แต่นี่ปลูกแค่สอง
จ้า
ปีนี้ก็เลยประสบความสำเร็จแบบหัว
หัวใหญ่
อลังการงานสร้าง
ซุ ซุ ซุปีมันก็สิมีประมาณแค่โล โลกว่ากว่า แต่ว่านี่มันสองโลกว่านะลูกเพราะว่าซุปีแม่สิปลูกสามแถว
จ้ะ ค่ะ ค่ะ อลังการงานสร้างแรงพี่น้องค่ะโอ๊ย
<laughs>
สุดยอดนะคะ หัวใหญ่งามแรง
จ้า
บัดตานี้รดน้ำให้
จ้า
ให้ฝุ่นให้ปุ๋ยเขาจั่งใดคะแม่ ตอนที่เราปลูกแล้ว
แม่ก็บ่ค่อยได้ให้ดู๋เดะล่ะลูก ปลูก ปลูกแล้วนี่ เพราะว่าเราใส่อันนี้อยู่แล้วนี่ ก็ใส่ใส่ปุ๋ยอีกเที่ยเดียวแค่นั้น
ให้เฟือง ปุ๋ยหยังคะแม่
ปุ๋ย อั่น สิบสามยี่สิบเอ็ดนี่ล่ะจ้ะ
อ๋อ คือใส่ปุ๋ยอีกเทื่อเดียว
จ้า
คือไอ้ขี้ไก่ติบ่คะ
จ้า
ก็ ก็คลุกใส่เทื่อที่แรกแล้ว
แม่นค่ะ
อ๋อ บ่ได้ใส่ขี้ไก่อีกบ่คะ
บ่บ่บ่ บ่บ่ได้ใส่
แล้วรดรดน้ำมื้อละจักเทื่อคะ
เที่ยเดียวลูก เที่ยเดียว เพราะว่ารดหลายเที่ยบ่ได้สวนมันเยอะ <laughs> บ่มีเวลารดหลาย
รดน้ำเทื่อเดียวค่ะ
จ้า
เขาใช้เวลาโดนปานใดนะคะแม่ บัดตานี้จะ
สามเดือนจ้ะ
สามเดือน
จ้า สามเดือนกับตอนกล้า
อืม
แต่ว่าบัดเวลาเราเอาลงนี่แล้วก็สิหก หกสิบวัน
อ๋อ ก็สิสองเดือน
จ้า สองเดือน
ตอนกล้าก็จะประมาณเดือนหนึ่งอ๋อจ้ะ
จ้าก็เป็นสามเดือนก็ ก็พอเก็บ
จ้ะ ซุมื้อนี้ยังมีกล้า กะหล่ำปลีขายบ่คะ
กล้าอยู่เดะลูก
กล้าอยู่เนาะ
จ้าจ้า
อ๋อ ค่ะ
แม่กล้ากับบัก บักพริกน้อย อั่น แบบพริกน้อยบ้านเรานี่แม่ก็กล้าใหม่อีกนี่ตั้งหกเจ็ดพัน
ค่ะ เอา เอาจั่งซี้ มีคนถามหลายอยู่ ไอ้เบี้ยกะหล่ำปลี
จ้า
เบี้ยอิหยังจั่งซี้นี่ ตอนนี้แม่มีเบี้ยหยังขายแหน่ อา
มีเบี้ย อั่น บักเขือ เบี้ยบักพริก
ค่ะ
เกษตร
ค่ะ
เบี้ยบรอกโคลี
ค่ะ
เบี้ยกะหล่ำดอกมันก็เบิดไปแล้ว <chuckles>
ค่ะ
ก็ยัง อั่น บักพริกน้อยกล้าใหม่กับกะหล่ำปลีจ้า บ่ทันได้พร้อมขายอยู่
อืม ค่ะ นี่คือเพาะกล้า ต้นกล้าเพาะเบี้ยขายนำ
เราแต่ได้ จ้า เราแต่ได้ประมาณสองอาทิตย์นี่ล่ะแม่กล้า
ค่ะ เบี้ยละบาทเดะเนาะ ที่พ่อว่า
จ้าจ้าจ้าเบี้ยละบาท
อาเบี้ยละบาทนะคะพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากปลูกเองก็ได้เนาะ
จ้าจ้า
หรือว่าถ้าบ่อยากปลูกเองนี่มาซื้อไปกินเลยค่ะพี่น้อง <laughs> มาซื้อไปกินเลยว่าซั้น
<laughs>
โอ๊ย งามหลาย
<chuckles>
แต่หัวใหญ่ใหญ่ มาอัปเดตแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาอัปเดตอลังการงานสร้าง โอ๊ย พู้นน่ะ มีแต่สองกิโลขึ้นเดะนี่ หนูเบิ่งนี่เนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ นี่นี่นี่หัวส่ำนี้ก็สิโลกว่าแล้วล่ะนี่นี่
จ้ะ ปลูกเอาใหญ่อีหลีปีนี้พี่น้องคะ
ส่ำนี้ก็สิโลประมาณสี่ห้าขีดแล้วนี่
จ้ะ ปลูกเอาใหญ่อีหลีปีนี้
<chuckles>
<laughs> สุดยอด
หัวน้อยอีหลีคือทางนั้นตะปอตะแปจั่งซี้ อั่น มันใกล้ต้นไม้มัน มันบ่งาม
ค่ะ แล้ว แล้วที่เขาเกิดมาคู่กันจั่งซี้เนี่ย เขาจั่งจะน้อยแม่นบ่คะแม่
แม่นแม่นแม่นลูก
นี่นี่เกิดจากเราหยอดเม็ดตอน ตอนเพาะ
ตอนเพาะมัน มันลงหลายลูก บัดนี้คันสิดกออกก็เสียดายก็เลยเอาไว้เลย
เขาก็เลยก็จะกลายเป็น
แต่ว่าก็ใหญ่เติบอยู่ดอกลูกก็
เขาจะกลายเป็นหัวน้อยเพื่อให้คนที่อาจจะอยากได้
แม่น ผู้ว่ากินบ่เบิด
บ่ใหญ่ จ้ะ ๆ บ่ต้องเหลือแบบแบ่งครึ่งเนาะ
แม่น
จ้ะ
กินเฉพาะส่ำกินเที่ยเดียวเบิด <chuckles>
จ้ะ ๆสุดยอด งามแรงค่ะ แม่ว่าปลูกผักนี่ ที่ปลูกกะหล่ำปลีเนี่ย ที่มันงามปีนี้ถือว่างามเป็นพิเศษบ่คะแม่ หรือว่าทุกปีก็งามแบบนี้
ทุกปีก็งามอยู่เดะล่ะลูก
อ๋อ แต่ว่าปีนี้รู้สึกเฮ็ดง่ายบ่คะ
ก็ ก็เฮ็ดง่ายอยู่ ฝนมันก็บ่ได้ตกเร่งดู๋ตอนช่วง อั่น แม่ปลูกแรงมันสิตกเร่งอยู่ช่วงหนึ่งมันก็เซาหั้นนะ เพราะว่านี่เรา
ค่ะ
เราเฮ็ดให้มันออก อั่น ต้นปีมันจั่ง อั่น อั่น ราคา
ค่ะ
บัดนี้ถ้า ถ้าหลังไปนี่ก็คือรุนก็คือรุนพู้น สงกรานต์อิหยังไปพู้นก็ออกอีกงวดใหม่
จั่งจะราคาดี อ๋อ แล้ว
เพราะว่ากล้าไว้นี่ก็สิลงอีกงวดใหม่มันก็สิออกประมาณสงกรานต์ไปพู้น
สงกรานต์นี่ราคาดีบ่คะแม่ช่วงนั้น
ก็ดีอยู่ลูก
ค่ะ แต่ช่วงที่ราคาถ้าแม่นสิลงนี่
แต่ว่ามันหั้นเฮ็ดยาก มันอากาศร้อน
อ๋อ อ๋อ
มัน มันดีอยู่แต่ว่ามันก็เฮ็ดยากแหน่ แต่ว่ามันก็จะหัวบ่ใหญ่คือจั่งซี้เดะลูก มันสิหัวบ่ใหญ่คืออากาศเย็นเย็น
ค่ะ
แต่ว่าแม่ก็ว่าแม่สิ
อ๋อ
อั่น ลอง อั่น อั่น กางสแลนให้มันเบิ่ง ห่ามันหัวใหญ่กว่า อั่น กว่าปลูกแบบอั่นเปิดเผยจ้า
อ๋อปีนี้จะทดลองใหม่
สิทดลองไปเรื่อยเรื่อย
อ๋อ
<chuckles> เฮ็ดไปนำทดลองไปนำ
<chuckles> จ้ะ เราเห็นกะหล่ำปลีงามงามแบบนี้ แล้วเราเจอปัญหาอิหยังที่เป็น ภัยกับเขาบ่คะ
โอ้ มีค่ะ หนอนหนอน
มี
หนอนลูก
หนอนหยังคะ
หนอน
แบบใด
หนอน อั่น อั่น ที่ผีเสื้อหลายหลายนี่ล่ะลูก บินว่อนนี่ มันก็จะมาไข่นะ
อ๋อ
โอ้ย มันก็หาเบิ่ง
เขาสิไข่ใส่ในไสคะแม่บัดนี้
ไข่ใส่ใต้ใบมันจั่งซี้ล่ะเบิ่งมัน
ใต้ใบ
มันก็หายากเดะลูก แต่ว่า
ค่ะ
คืออยู่นำกะหล่ำดอกมันเห็นไวเดะ
แล้วเขาเจาะหุ หัวเขาบ่คะ เจาะหม้องดอกเขาบ่ หรือ
เจาะนั่นแหล้วลูก แต่ว่าแต่น้อยน้อยนั้นเราก็ต้องพยายามเบิ่งดีดีอย่าให้มันเจาะ ถ้ามันเจาะแล้วมันก็จะบ่ห่อ
อ๋อ
นี่สมมุติว่ามันคือจั่งซี้นี่มันเจาะกินใจมันก็จะบ่ห่อนี่ มันจะบ่ห่อข้าวแนวนี้นะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่า
นี่เราก็ต้องเบิ่งมันดีดี
แต่ว่าถ้าเขาผ่านมาได้จั่งซี้แสดงว่า
แล้วไปบาดนี้
ปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยแล้วบ่ต้องเฮ็ดหยัง เขาก็สิใหญ่ขึ้นมาเอง
อ๋อ จ้ะ ปัญหาคือหนอน
จ้า
ส่วนหลายแม่ใช้วิธีใดกำจัดเขาคะ
นี่ล่ะแม่ก็กำจัดไข่นี่ล่ะ
อ๋อ เก็บออก
แม่น
บ่ฉีดยาบ่คะแม่
ฉีดแต่ตอนน้อยน้อยส่ำนี้ล่ะลูก ก็บ่ได้ฉีดดู๋ดอกเพราะว่าก็กำจัดไปนำนะ
อ๋อฉีด ฉีดก่อนเขาห่อแบบนั้น
แม่น ฉีดแต่ตอนน้อยน้อย
พอ พอมาจั่งซี้ได้ฉีดยาอีกบ่คะ
บ่ บ่บ่ฉีดลูก กินแบบปลอดภัย
อ๋อ เหรอคะ
บ่ฉีดจักเที่ย
คือฉีดตั้งแต่ตอน
นี่
ตอนน้อยน้อยที่บ่ทันห่อแบบนี้
ค่ะค่ะ
อ๋อ จ้ะ ๆ แล้วที่เหลือถ้าเห็นก็เก็บออก
เก็บออก
เอาไปฆ่าถิ้ม
ไข่จุ้มหนึ่งจุ้มหนึ่งนี่มันสิหลายแท้เดะ
อ๋อ
แต่ว่ามันก็บ่เห็นเนาะบัดจั่งซี้ <laughs>
<chuckles> ไข่ ไข่ ไข่จุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่งว่าซั้น บ่แม่นนี่ บ่มี
มันสิเป็นแบบคือไข่ม้อนนั่นนะ มันเป็นวงจะวอจะแว
อ๋อ
อั่น ถ้าผู้ใดเพิ่นรู้ว่าสมัยพ่อแม่เลี้ยงม้อนนั่น
ค่ะ
ไข่ม้อนมันบอจั่งใดเพิ่นก็สิเข้าใจดอก มันสิเป็นจุ้มน้อยน้อย บัดเวลาบอออกมานี่จุ้มหนึ่งจุ้มหนึ่งสิเป็นสองสามร้อยตัว
โอ้ สิบักหลายหนึ่ง
แม่น ถ้าเรากำจัดมันได้แต่ไข่มันนี่มันก็สิเบาบางไป มันก็สิบ่ปานใด
คือถ้าไปจุ่มหนึ่งนี่ก็ไปบักหลายหนึ่งเนาะ <laughs> แต่ว่าถ้าเพิ่นบอออกมานั่นโอ๊ยปัญหาเนาะ
ฮ้วยสามร้อยตัวลูกก็คิดเบิ่งติล่ะ <laughs> แม่น มันมีปัญหาหลาย
อ๋อ จ้ะ ๆ ๆ ก็นี่ล่ะพี่น้องคะ พามาเบิ่ง พามาออนซอนกะหล่ำปลียักษ์นะคะ พ่ออนันต์ บ้านนาเยียนะคะ
<laughs>
เสียดายมื้อนี้คุณพ่อติดธุระนะคะ เลยบ่ได้พ้อกัน
อือ พ่อคา
บ่ได้โทรมาก่อนคือเก่าเหมือนเดิม
<laughs>
ย้านพ่อเลาตึกปลาท่านั่นนะ <laughs>
<laughs>
เลา เลาบอกว่าถ้าลูกสิมาลูกต้องโทรมาก่อนแม่นบ่เออ
เอ้อ ตึกปลาท่าตั่ว
แม่น
มากินข้าวเที่ยงนำกันก็ได้
ย้านเลาตึกปลาท่าพี่น้องก็เลยบ่โทร
<laughs>
บ่โทร บ่โทร <laughs> บ่อยากให้พ่อเลายากนำหั้นนะจ้ะ เลาะมาเบิ่งพามาอัปเดตพี่น้องค่ะ งามอีหลีดีใจนำค่ะแม่ ได้ราคา ได้ขายก่อนก่อนหมู่เลยเนาะ
จ้า จ้า
เพิ่งเห็นหลายสวนเขาเจ้ากำลังปลูก
แม่นแม่นอยู่ลูก แต่ว่านี่
ค่ะ
นี่ล่ะช่วงนี้ของหมู่เพิ่นปลูกมันก็กำลังสิถ่อนี่ นี่
จ้ะ
นี่ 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 นี่คือจั่งซี้ก็คือต้นที่มันฟื้นรุน มันมันงามรุนนั่นนะ
ค่ะ ค่ะ ถือว่าแม่ แม่ฟ้าว ฟ้าวเฮ็ดก่อน แต่มันเสี่ยงกับตั้งแต่ฝนเนาะช่วงนั้น
แม่นจ้ะ แม่นแม่น
ฝนบ่ทันหยุดปานใด
จ้า
อืม ค่ะ
ฝนยังเร่งอยู่ช่วงปลูกนั่น แต่ว่า
ค่ะ
เราก็บ่ต้องใส่หยังมัน
ค่ะ
เพราะว่าถ้าใส่มันอาจจะเกิดเป็นเชื้อรา
ค่ะ
ตายก็ทิ้งมันไว้ซะก่อน งามบ่งามก็ช่างมัน
ค่ะ
ฝนเซาเราจั่งใส่เอา
ค่ะ แต่ว่าถือว่างามพี่น้อง แล้วก็ผ่านนะคะ
จ้า
สามผ่านค่ะ <laughs> งามอีหลีอะขอบคุณหลายๆแม่ที่พามาชมความงามของกะหล่ำปลีดีใจนำปีนี้ได้ราคาดีนำเนาะแม่ยังมีปลูกเพิ่มอยู่แม่นบ่คะค่ะในส่วนอื่น
จ้า อั่นงวดนี้บ่ทันได้ลงลูก แต่ว่า อั่นกะหล่ำดอกกะหล่ำหยังกำลังงาม
กำลังเพาะกล้า
เดี๋ยวอั่น
อ๋อ
อีกเดือนกว่ากว่าก็เป็นดอกให้กินแล้ว
จ้ะ
จ้า
จ้ะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะแม่ที่พาชมความงามของกะหล่ำปลีจากสวนพี่น้องค่ะผู้ใดที่สนใจอยากได้
<chuckles>
ถือว่าเป็นกะหล่ำที่อยู่ในระดับปลอดภัยเนาะแม่เนาะ
จ้า
ช่วงหัวใหญ่ๆจั่งซี้บ่มีได้ฉีดยาเลย
บ่จ้ะ
จ้ะฉีดตั้งแต่น้อยๆ
บ่ได้ซื้อ จ้า
ค่ะผู้ใดสนใจผ่านไปผ่านมาบ้านนาเยียแวะมาซื้อหัวฮอดสวน
จ้า
ก็ได้เนาะแม่เนาะ
มักหัวใหญ่หัวน้อยเลือกได้ตามสบายจ้า
เอาหัวเดียวก็ขายแม่นบ่
จ้า จ้า หัวเดียวก็ขาย <laughs>
<laughs> หัวเดียวก็ขาย มักหลายมักน้อยมักสิซื้อส่ำใดขายเบิดเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า ขายเบิด
จ้ะ จ้ะจ้ะปลูกแล้วต้องขายคือว่านะคะ
จ้า
ขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะมื้อนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะคะอยู่ดีมีแรงฮักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า